เงินทองต้องวางแผนพอดแคสต์ ให้ความรู้ทางการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กับเกตพิชยาภัทรที่ปรึกษาทางการเงิน AFPT
Record สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Plan for Smart Life นะคะ คุณอยู่กับเกตพิชยาภาทองศรีเกตค่ะ
และผมหมูรุจิพันธ์ Annuity Man ครับ
สวัสดีพี่หมูนะคะแล้วก็
สวัสดีครับ
มาพูดคุยกันต่อนะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ อันนี้เป็น EP ที่2นะคะเมื่อกี้ไปแล้ว1 EP นะคะก็มาคุยกันสบายๆในเรื่องของการมีชีวิตอย่างมีความสุขหลังเกษียณนะคะเราพูดถึงเรื่องตัวเลขเรื่องการเงินเรื่องการเตรียมตัวเตรียมเงินอะไรมาเยอะมากแล้วนะคะก็มาเบาๆกันที่ paper ที่พี่หมูเอามาฝากนะคะก็อันเนี้ยเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ8สิ่ง8วิธีการ8เรื่องที่คนที่เกษียณมีความสุขเขาทำการทำให้เขาประสบความสำเร็จในวัยเกษียณอันนี้ก็จะตรงข้ามกันนะคะpaper นี้ชื่อว่าอะไรคะพี่หมูที่พี่หมูเอามาฝาก
ชื่อว่า Six Retirement Killers นะฮะ to avoid at all costs นะก็คือมันเป็น killer เป็น retirement killer คือมันเป็นตัวที่ทำให้การวางแผนเกษียณเนี่ย
ค่ะ
ล้มเหลวนะฮะพูดงี้ดีกว่ามันมี6เรื่อง
ค่ะ จากเว็บไซต์
6ประเด็นด้วย
kiplinger.com เนาะ
ครับ
เป็นค่ะพี่หมูเริ่มแนะนำกันได้เลยค่ะว่าอะไรที่มันเป็นตัว เรียกว่า killer นะตัวร้ายที่ทำให้แผนเกษียณที่เราคิดเอาไว้เนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ
เขาเริ่มข้อแรกด้วยนี่เลยฮะ
ค่ะ
not having a written income plan for life
ข้อแรกเลยขาดการวางแผน
โอ้โห ข้อแรกเลย ก็คือไม่มีการเขียนแผนเกษียณนะฮะไม่มีการเขียนแผนสร้างได้ เอาไว้
ค่ะ
นะซึ่ง ผมก็สงสัยมาตั้งนานนะไอแผนเกษียณเนี่ยนะฮะ มันหน้าตาเป็นยังไงนะซึ่งแต่ว่าตอนนี้ผมพอจะ
มันเหมือน New Year Resolution ไหมคะเราเขียนไว้3 เดือนแรกของปีหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้มันอีกเลยปีนี้จะผอมอะไรเงี้ยเหมือนกันไหม <laughs> ขนาดเขียนแผนระยะสั้นปีเดียวยังทำไม่ได้เลยแต่แผนทั้งชีวิตมันจะทำได้ไง
มัน นะจริงๆมี paper มากมายนะฮะของฝรั่งเนี่ยเขาจะ พูดไว้เลยว่าหนึ่งใน ความสำเร็จของการ ชีวิตหลังเกษียณก็คือ คุณต้องมีการวางแผนด้วยการเป็น written plan นะคือเป็นแผนต้องเขียนแผนออกมาเลยนะว่าแผนเกษียณเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ใน paper นี้เนี่ย หรือหลาย paper เขาใช้คำว่า income plan นะก็คือแผนรายได้นะเขาไม่ได้ใช้คำว่า
อือฮึ
retirement plan
หมายถึงว่า
นะซึ่ง paper ส่วนใหญ่เขียนแบบนี้
ต้องกำหนดว่าหลังเกษียณเนี่ยเราต้องมีรายได้เท่าไหร่ก็ต้องรู้รายจ่าย
ก็ต้องรู้รายจ่ายก็ต้องรู้ทั้งรายจ่าย แล้วก็ต้องรู้ทั้งว่าเราจะเอารายได้เนี้ยมาจากไหน
อืม
มาด้วยวิธีมาจากอะไร
ต้องรู้ไลฟ์สไตล์
นะซึ่ง แน่นอนครับตรงไลฟ์สไตล์
ต้องเดาสุขภาพตัวเองได้และดูไลฟ์สไตล์แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่า
นะ
บางคนอยู่คนเดียวหรือจะต้องเป็นแผนที่ทำร่วมคู่สมรสเนาะก็คือแผนนี้
ใช่ครับ
ใช้สองคนหรือใช้คนเดียวหรือใช้กี่คน
ใช่ ใช่ครับ
ประมาณเท่าไหร่กำหนดรูปแบบแผนชีวิตต้องรู้ว่าใช้เงินได้แค่ไหน
ใช่ครับแล้วก็ต้องรู้ว่าเงินก้อนที่เรามีเนี่ยนะแหล่งรายได้ที่เรามีหลังเกษียณเนี่ยที่คุณสตีฟเวอร์นอนแกเรียกว่า retirement income generator เนี่ย
อือฮึ
มีอะไรบ้าง
ค่ะ
นะอะไรบ้างมีในรูปของเงินก้อน หรือว่าในรูปของบำนาญหรือในรูปของค่าเช่า รูปของเงินปันผล
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียก retirement income generator เนี่ย มันมีอะไรบ้างแล้วเราก็จะจัดสรรมันยังไง
อือฮึค่ะ
จะ บริหารจัดการมันยังไง
ค่ะ
จะไปถึงตอนสุดท้ายคือว่าเราจะลงทุนมันยังไง และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะถอนออกมาใช้ด้วยวิธีไหน
ค่ะ
เนี่ยพวกนี้เป็นส่วนของ written income plan written income plan ทั้งหมด
บอกว่ามันคือเข็มทิศเลยใช่ไหมคะเขาใช้ว่าเข็มทิศ
ใช่ครับเขาใช้คำว่า compass คือเข็มทิศเลยของ
นะคะก็คือเป็น
ชีวิตหลังเกษียณเลย
เข็มทิศเลยที่จะชี้ว่าจะไปทางไหนแต่ว่าก็ต้องดูไลฟ์สไตล์ตัวเองนั่นแหละว่า ถ้าจะให้นึกตามก็คือจะอยู่บ้านแบบไหนอยู่บ้านอยู่คอนโดอยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดรูปแบบการใช้ชีวิตเป็นยังไงมันจะกำหนดถ้ารู้ไลฟ์สไตล์จะรู้รายจ่ายประมาณนึงเนาะว่าจะใช้เงินประมาณไหนแล้วก็แหล่งรายได้มาจากที่ไหนบ้าง
เพราะฉะนั้นก็เหมือนอย่างที่ผมชอบพูดไว้ในเพจผมนะว่า
ค่ะ
วันนี้บ้านเราเนี่ยเวลาพูดเรื่องวางแผนเกษียณเนี่ยบ้านเราจะพูดกันแค่ว่า คุณจะต้องมีเงินกองทุนเกษียณกี่บาท
ค่ะ
บ้านเราคุยกันแค่นั้นเองนะแล้วเสร็จแล้วพอคุณรู้ว่าคุณต้องมีกองทุนเกษียณกี่บาท
ค่ะ
ก็ คุยกันเรื่องที่คุยกันมากสุดคือว่าคุณจะไปลงทุนอะไร จะไปเล่นหุ้นตัวไหนซื้อกองทุนรวมอะไรจะจัดพอร์ตยังไง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ได้เงินณวันเกษียณ ตามเป้ากองทุนเกษียณที่เราคำนวณมา
ค่ะ
จบบ้านเราบอกแผนเกษียณคือตรงนี้จบ แต่เห็นไหมฮะว่าไม่ใช่
อ่าฮะ
เห็นไหมฮะว่าไม่ใช่
อ่ะ
ไม่แค่นี้
ค่ะ
นะวางแผนเกษียณไม่ใช่ตอบคำถามเดียวว่าต้องมีกองทุนเกษียณกี่บาทไม่ใช่เลย มีอะไรมากกว่านั้นเยอะ
ค่ะ
นะ
แล้วเขาบอกว่าต้องปรับทุกปีด้วยหมายถึงว่าเราคาดการณ์แผนเกษียณเราเนี่ยแบบนั้นแบบนี้เนี่ย
นะ
ก็ต้องมันยังต้องปรับอีกไม่ได้ปล่อยรันยาวถึงเกษียณอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับ
สุขภาพเราจะเปลี่ยนปัจจัยชีวิตคนในครอบครัวเราความชอบเราจะเปลี่ยนก็ได้เราก็ต้องมีการปรับ ด้วยคือที่เขียนเราเขียนเลยพี่เกดแซวก็คือว่าแผนระยะสั้นแค่
ใช่ครับ
New Year Resolution เนี่ยวันนี้เดือนเมษาแล้วอะค่ะเดือนมกราใครตั้งเป้าอะไรไว้เนี่ย ตอนนี้มันยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยแค่ 3-4 เดือนยังไม่อยู่เลยแผนเกษียณนี่ยิ่งยาวเข้าไปเลยมันจะยังอยู่ไหมเนี่ยก็คือข้อแรกนะคะของตัว killer ตัวแรกคือไม่ได้วางแผน
<chuckles> ครับ
ขาดการวางแผน
ครับ ไม่ได้เขียนแผน
ไม่ได้เขียน
ใช้คำว่าเขียนเลยไม่มีแผนที่เขียนไว้
คนไม่กล้าเขียน อาจจะไม่กล้าเขียนด้วยซ้ำ
<chuckles> นะต้องเขียนเป็นแผนไว้เลยนะฮะอ่ะข้อต่อไปเนี่ยข้อต่อไปเขาบอกว่าข้อ2คือ
ค่ะ
using the wrong investment return assumptions in your income plan prior to and in retirement พูดง่ายๆคือว่า
ลงทุนผิดพลาด
คุณมโนผลตอบแทนการลงทุนทั้งก่อนและหลังเกษียณไว้ผิดพลาด นะผมชอบใช้ว่ามโนนะมันชัดเจนดี
ค่ะ
นะเพราะผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยไม่มีใครรู้อนาคตนะว่าอนาคตจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะเพราะนั้นมันเป็นการคาดการณ์หรือเป็นการมโนทั้งนั้นแล้ว
ค่ะ
คุณก็มโนมันผิดพลาดนะฮะซึ่ง ผมว่ามันชัดเจนนะว่ามันเป็นเรื่อง
ก็
สำคัญมากบางทีโลกสวยนะเรามองในอดีตผลตอบแทนในอดีตสูง
อาจจะรวม
นะฮะโลกก็สวยคิดว่าอนาคตจะเป็นแบบนั้น นะฮะ
ถึงที่เราคุยกัน EP ที่แล้วด้วยค่ะเช่นคนใกล้เกษียณมักเอาเงินก้อนมาลงทุน เพื่อหวังว่าจะมีรายได้หลังเกษียณแล้วมันก็หายไปเลยแล้วก็หาเงินใหม่ไม่ได้ลงทุนมีทั้งหลายรูปแบบนะคะทั้งกิจการทั้งเอาเงินไปซื้อหลักทรัพย์ต่างๆเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ซื้อหุ้นผิดพลาดอะไรก็ตามนะคะก็
ใช่ครับ
นี่ก็คือตัว killer ตัวที่2เลย เพราะจริงๆตอนที่ไม่มีเงินก้อนมันไม่เป็นไรพี่หมูตอนที่เราทำงานไปเก็บเงินไปอะค่ะมันลงทุนไปด้วยเงินเล็กน้อยไม่เท่าไหร่ไงแต่ประเด็นคือพอมันเริ่มสะสมเงินก้อนได้สักก้อนหนึ่งแล้วเอาเงินก้อนเนี้ยไปใช้อะแล้วมันหมดอะด้วยวิธีใดๆก็ตามบางครั้งอาจจะเป็น ลูกมายืมเปิดกิจการเนี่ยมีน่าจะรวมในข้อนี้ไหมคะเช่นลูกอายุ25แล้วอะแล้วลูกอยากเปิดบริษัทอะแล้วให้เงินเกษียณไปให้ลูกยืม เพื่อเปิดกิจการอะไรเงี้ยอาจจะมีเนาะบางทีเราเองเราลงทุนผิดพลาดด้วยตัวเองมันไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าเราไม่สามารถคัดค้านการ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้นะ using wrong investment return assumptions
คือผมก็ คิดถึงเรื่องอีกเรื่องได้นะว่า โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าจริงแล้วการวางแผนเกษียณเนี่ยมันเป็นเรื่องควรจะให้น้ำหนักนะพูดอย่างนี้ดีกว่าควรจะให้น้ำหนักกับการ บริหารจัดการความเสี่ยงหลังเกษียณมากกว่าการลงทุน
ค่ะ
ควรจะมองเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงหลังเกษียณให้มากกว่าการ
งั้นต้องดู EP 18 ความเสี่ยง ที่ทำให้เงินในช่วงวัยเกษียณหมดเร็ว
<laughs>
นะคะ
นะแต่ว่า บ้าน ส่วนใหญ่แล้วเราไม่ได้คิดแบบนั้นไงฮะ
อืม
ผมอยากจะให้เราเปลี่ยน mindset ของเราว่าวางแผนเกษียณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการลงทุนนะ
ค่ะ
คุณใช้น้ำหนักการบริหารจัดการความเสี่ยงแผนเกษียณมากกว่าซึ่งมันก็เป็นเรื่องยาวนะที่ต้องมานั่งคุยกันว่าแล้วความเสี่ยงเกษียณหลังเกษียณมีอะไรบ้างแต่ละตัวจะต้องบริหารจัดการมันยังไงนะฮะซึ่งเราก็มีทำเราสองคนก็มีทำคลิปไปแล้วบางส่วน
อืม อืม ใช่ในข้อนี้มันมีพูดถึงเรื่องของ
ใช่ไหมฮะ
withdrawal rate ด้วยเนาะ ที่
ใช่ครับ
เนาะถอนเงินมากเกินไป คือนอกจากวางแผนการลงทุนผิดพลาดแล้วที่พี่หมูพูดเลยก็คือ plan เรื่องการถอนเงินผิดอีกต่างหาก
ใช่ครับเห็นไหมฮะคือ
ไม่รู้ว่าถอนได้แค่ไหนแล้วใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะหมดก็จะเจอ sequence of
ใช่ครับ
risk เยอะเลยก็ต้องกลับไปดูเรื่อง
ใช่ครับ
18 ความเสี่ยงที่ประเมินแล้วก็ดูเรื่องวิธีจัดการ sequence of return risk ด้วย three bucket system ในไทยโมเดลที่พี่หมูแนะนำนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แปะลิงก์เอาไว้ให้โอเคข้อ2ใน killer ข้อ2คือว่าวางแผนการลงทุนก่อนเกษียณผิดพลาดวางแผนการใช้เงินก่อนเกษียณผิดพลาดทำให้เงินหมดแล้วก็วางแผนการถอนเงินหลังเกษียณผิดพลาด นะคะ
ข้อที่3นี่น่าจะคล้ายๆข้อ2นะ taking too much risk with investment นะฮะก็คือว่า เรา ประเมินความเสี่ยงในการลงทุน ผิดพลาดนะฮะหรือว่าเราพอผิดพลาดปุ๊บเราก็เลยรับความเสี่ยงมากเกินไป
ค่ะ
นะฮะมากเกินไปนะฮะซึ่ง อันเนี้ย ก็คล้ายๆกับข้อ2นะฮะว่ามันคล้ายๆข้อ2นะเพราะนั้น
ค่ะ
ก็6ข้อเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเตือนเรื่องของการลงทุนเนี่ย ถึง2ข้อ
ถ้ามันมี plan ตั้งแต่ข้อ1อะค่ะ ข้อ2ข้อ2กับข้อ3เนี้ยโอกาสมันจะน้อยเพราะเราต้อง scope เนาะว่า
ใช่ครับใช่
เราจะเอาเงินทำอะไรได้บ้างแล้วแบ่งสัดส่วนเท่าไหร่คือคนเราคงไม่เอาเงินเก็บทั้งหมดมาลงทุนอยู่แล้วถ้าเรามีแผนเราก็ต้องแชร์ความเสี่ยงจัดรูปแบบ
ใช่ครับ
หลายๆอย่าง ก็คือเหมือนกับแบ่งเงินกี่ตะกร้าว่าไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันไม่มีแผนตั้งแต่แรกอะมันจะสเปะสปะหรือการชักจูงจากคนอื่นด้วยเช่นกันก็มีคนมาพูดจาจูงใจเราก็เชื่อเขาแล้วทำตามเขาไปอย่างเงี้ยก็อาจจะเงินหมดไปก็ได้
คือพอเราไม่มีแผนเนี่ยเราก็จะไปโฟกัสเรื่องของ เหมือนกับที่เราบอกว่าคนที่ไม่มีแผนเนี่ยก็จะคิดแต่ว่าทำยังไงให้รวย ทำยังไงให้รวย
วิ่งตามโลกทำไมให้รวย
ทำยังไงให้ผลตอบแทนเยอะๆทำยังไงให้ได้กำไรเยอะๆนี่คือคนที่ไม่มีแผน ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรามีแผนปุ๊บเรารู้เลยว่าเอ้ยพอเรามีแผนปุ๊บรู้ว่าแค่นี้เราพอ พอเรารู้ว่าแค่นี้เราพอเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเสี่ยงมากก็ได้ถูกไหมฮะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าดูแผนแล้วเนี่ยแค่นี้เราพอเราเสี่ยงแค่นี้เราก็พอเราก็ถึงแผนเป้าที่เราตั้งไว้แล้วเพราะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงอะไรแยะเลย
มีลูกค้าคนหนึ่งอะค่ะเขาสมมติเขามีเงินเขาตั้งใจว่าจะเล่นหุ้นที่เงินเท่านี้สมมติ10ล้านเนี่ยอันนี้เขารวยนะเขาเล่นหุ้นที่10ล้านอย่างเงี้ยไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนก็ตามถ้ามันกำไรเขาก็จะขายออกมาแล้วเอาเงินไปไว้ในส่วนอื่นและให้เงินอยู่ในหุ้นแค่10ล้าน
ครับ ครับ
คือไม่ให้พอร์ตนี้ขยายต่อ นะถ้าขาดทุนเขาก็ไม่เอาเงินลงไปเพิ่มอ่ะก็คือแปลว่าเขาอยู่เท่านี้แหละหรือถ้าเขาเจออาจจะเจอสินทรัพย์ตัวไหนหุ้นตัวไหนน่าสนใจอ่ะเขาก็ไม่ซื้อเข้าพอร์ตถ้าเขาหมดงบแล้ว ให้จูงใจได้เห็นกำไรเขาก็ไม่เอาเงินไปซื้อเพิ่มเข้าพอร์ตเพราะเขาจัดไว้เท่านี้ อันนี้คือเรื่องของการทำ budget เนาะ
ใช่ครับเขามีแผน
ยกตัวอย่างเฉยๆว่า
เขามีแผนเขาไม่ได้ว่า
เขามีแผนเอาไว้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปเงี้ยแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย
ใช่ครับใช่
ให้มีหุ้นตัวถูกเขาก็ไม่ซื้อเข้ามาเพราะว่าเงินหมดแล้วเขาบอกเงินหมดคือเงินมีแต่เงินสำหรับเรื่องนี้หมดแล้วนะคะ
นะก็เนี่ยคือมีแผน <laughs> อ่ะ
ก็รู้ว่าเขาใช้ได้แค่นี้ค่ะข้อต่อไปค่ะ ข้อ
ข้อสี่ก็ not enjoying the people and activity you care about นะก็
อันนี้ไม่มีขอบเขตเลยนะคะความ enjoy activity ของคนที่เราแคร์เนี่ย
<laughs> อันข้อนี้มันก็ไปผูกถ้าดูเนื้อหาในเนื้อหาของข้อนี้
ค่ะ
มันก็ไปผูกพันกับเรื่องการลงทุนนะว่า พอเราไม่มีแผนการลงทุนเนี่ยเราไม่ได้จัดการบริหารจัดการการลงทุนของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
บางทีเราอาจจะ มีความกังวลเพราะว่าเงินที่เราไปลงทุนเนี่ยมันผิดพลาด
ค่ะ อืม
นะแล้วมันก็ติดดอย
อือฮึ
นะเราก็จะเกิดความกังวลว่าเงินเราจะหมดเงินเราจะไม่พอใช้
อือฮึค่ะ
วันๆก็ไม่คิดอะไร ความรู้สึกเราจิตเราก็ไปหมกมุ่นอยู่กับว่า ทำไมถึงติดดอย <laughs> ทำไมถึงขาดทุนจะทำยังไงดี
อ่าค่ะ
ไม่สนใจคนรอบข้างเลย
ค่ะ
นะไม่สนใจคนรอบข้างชีวิตมันก็หายไปถูกไหมฮะเวลาสังเกตไหมถ้าเกิดคนที่เคยเล่นหุ้นเนี่ยแล้วก็ถ้าอยู่ในช่วงที่เขาขาดทุนหนักๆเขา
อ่าฮะ
ติดดอยเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
จิตเขาไม่คิดอะไรเลยฮะคิดแต่เรื่อง ไม่น่าซื้อเลยเมื่อไหร่จะขึ้นลงเมื่อไหร่อะไรคือ
ค่ะ
ไม่สนใจคนรอบข้างเลย
ค่ะค่ะ
นะฮะเนี่ยมันก็เลยทำให้มันเกิดเป็นข้อนี้ขึ้นมาก็คือว่าเราไม่สนใจคนรอบข้างไม่ได้ใส่ใจไม่ได้มีกิจกรรมไม่ได้มีความสุขเป็นความสัมพันธ์อะไรคนรอบ
อืม คือเวลาที่มีค่าบางอย่างมันเอากลับคืนมาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะอะไรเพราะเรามัวแต่ไปกังวล กับเรื่องของการลงทุนที่ผิดพลาดเนี่ยฮะ
อือฮึค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ในข้อนี้เนี่ย เขาถึงเสนอวิธีแก้ปัญหาด้วยการใช้ bucket strategy
จะได้ลดความเครียดในการบริหารเงินลงค่ะ
ใช่ครับเวลาติดดอยเวลา
อืม
ตลาดขาลงเงินเราติด อยู่เงินเราขาดทุนเยอะเราไม่ต้องกังวลอะไรเพราะเรารู้ว่าเรามีเวลานะอย่างน้อย10ปี
ค่ะ
ที่จะทำให้ รับความผันผวนที่เกิดขึ้นในตลาด นะแล้วขณะเดียวกันเรายังมีเงินใช้ด้วยช่วง 10ปีเนี่ยถ้าเราแบ่งเป็น1กอง1กอง2เป็น10ปีใช่ไหมเรามีเวลา10ปีที่จะ
ค่ะ อ่า
เรามีเงินที่จะใช้อยู่แล้ว10ปีกองที่3ที่เราเอาไว้ ลงทุนเนี่ยมันจะขาดทุนไปในช่วง ปีแรกๆก็ไม่ได้เรื่องใหญ่อะไร
อืม
นะฮะ
ก็ไปติดตามกันได้ก็คือจะได้มีความลดความเครียดลงจะได้มีเวลาใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้น
นี่ไง ใช่ครับใช่ครับนะลดความกังวลนะฮะลดความกังวลจากการลงทุนนะฮะซึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม
bucket strategy เนี่ยเป็นคำแนะนำอันหนึ่งนะเป็นกลยุทธ์หนึ่งนะที่อเมริกาเนี่ยเขาแนะนำให้ใช้
ค่ะ
ในการบริหารจัดการเงินกองทุนเกษียณ
นอกจากคุณจะปลอดภัยมากขึ้นแล้วคุณยังมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นด้วยแล้วก็ใช้เวลา
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เรารักเนี่ยคือ มันตีราคาไม่ได้ค่ะเวลาครอบครัวเนี่ยไม่รู้ราคาเท่าไหร่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่นะฮะนะฮะ
ต่อไปข้อ 5
ก็ ข้อห้าก็ giving too much money to the kids นะ
<laughs> คุณนะคะข้อนี้ค่ะนะเป็นคุณพ่อลูกสองเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย
ก็ <laughs> นะก็
จะแข็งได้แค่ไหนคะ
อย่างที่เคย นะโดยเฉพาะที่คุยไว้ ในคลิปที่แล้วนะใช่ไหมก็ ลูกนะ เราให้เงินเขามากไปเรารักเขามากเกินไปนะฝรั่งเขาจะเรียก เด็กพวกนี้ว่า adult kid นะฮะ adult kid นะครับก็คือไอเด็กที่ไม่รู้จักโตนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่รู้เป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะเขานะเราไปตามใจเขาเขาก็เลยเราไป
มันอยู่ที่เราเลี้ยงกันมา
ใช่ครับใช่ฮะเขาก็เลยเสียคน
ผมพูดที่แล้วใช่ไหมว่าคนอเมริกันเนี่ยเรียนจบปุ๊บต้องใช้หนี้ทุนการศึกษาเพราะว่าต้องกู้มาเรียนมหาลัยเพราะพ่อแม่
ใช่ครับ
ให้หาเงินเรียนเองต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับ
จะไทยยากค่ะอย่าเลย
ใช่ครับ นะฮะนะข้อนี้ก็เพราะฉะนั้น ผมว่าบ้านเราต้องเริ่มเปลี่ยนความคิดนี้ได้แล้วนะฮะนะเริ่มเปลี่ยนความคิดที่จะเอาทุกอย่างไปทุ่มให้กับลูกต้องเริ่มเปลี่ยนได้ละ
ในนี้เขายกตัวอย่างไอ้แบบที่เราดูบนเครื่องบินอะใช่ไหมที่บอกว่า
ครับ
ให้เอาออกซิเจนหน้ากากออกซิเจนใส่ให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยไปช่วยเด็กอะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
เวลาเขายกตัวอย่างนี้เลยใช่ไหมว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดสถานการณ์บนเครื่องบินเนี่ยฉุกเฉินเรามักจะไปใส่ให้ลูกก่อนแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่มีความแข็งแรงจะช่วยลูกได้
ใช่ครับ
จริงๆเราต้องใส่ให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยใส่ให้ลูกเกษียณก็เช่นกันต้องเก็บให้ตัวเองก่อน
ใช่ครับ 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 <laughs>
เผื่อลูกเรียนหนังสือส่งลูกเรียนหนังสืออย่างแพงๆอ่ะก็ไม่ได้แปลว่าลูก จะตั้งหลักด้วยตัวเองได้หรือเลี้ยงดูพ่อแม่ได้นะก็คือประมาณนึงระดับหนึ่งที่เราไหวอยู่ในแผนแล้วเราก็เก็บเงินไว้กับตัวเผลอๆวันนึงเราก็ต้องช่วยเขาอีกอ่ะ <laughs> และจริงๆแล้วเราก็ต้องมีเงินเป็นมรดกด้วยถูกปะไม่ใช่แค่เงินเกษียณ
แต่ผมก็ไม่ได้ anti การที่จะส่งลูกไปเรียนอินเตอร์นะเพราะผมก็ส่งลูกไปเรียนอินเตอร์
มันคือต้นทุนที่เราให้ชีวิตให้เขา
ผมก็ไม่ได้ anti นะ มันอยู่ที่ว่า สถานะของเราเนี่ยเราทำได้ไหม
เราไหวไหมเราไหวไหมถ้ามันไม่
ไหวไหมแต่ถ้าไม่ไหวคือเราต้องไปกู้หนี้ยืมสินนี่ผมก็ไม่เห็นด้วยนะอันนี้ผมไม่เห็น
ก็คือเอาเป็นว่าดูตามกำลัง
ใช่ครับใช่
ทำได้ก็ดีค่ะทำไม่ได้มันก็ไม่ถึงขนาดเป็นทางสุดท้ายหรอกชีวิตมันมีอีกหลายโค้งอีกหลายโค้งหลายเหตุการณ์
ใช่ครับแล้วก็ แล้วก็ขณะเดียวกันโรงเรียนอินเตอร์มันก็มีหลายหลายราคานะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าอินเตอร์จะราคาเดียวกันทุกที่นะฮะ อินเตอร์แบบปีละเป็นล้านก็มีซึ่งอันนั้นเนี่ยผมก็ไม่ไหว
มีคนบอกว่าให้ดูตอนจะทำอะไรกับลูกแต่อนุบาลประถมต้องสดูให้ดีว่าถ้าสตาร์ทราคานี้อ่ะให้ดูราคาในอนาคตเลยว่า
ผมก็ไม่
way เนี้ยถึงมหาลัยคือเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราไปส่งลูกอยู่ในระดับนี้แล้วเราไปกระชากเขาลงมามันไม่ได้แล้วนะเด็กจะ
ใช่ ไม่ได้แล้วฮะ
รับไม่ได้ดังนั้นก็คือ
ใช่ครับ
ส่งวันนี้ก็ดูถึงแผนระยะหน้าเลยว่าพาขึ้นเพดานได้ถึงแค่ไหนก็เอาเป็นว่าไม่เหนื่อยเกินไปแล้วเหลือเวลาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกันเพราะว่าโอกาสมันมีได้หลายทางออกนะคะเรามีได้หลายทางออกมันไม่จำเป็นต้องเป็นทางนี้เสมอไปทำได้ก็ดีทำไม่ได้มันก็ไม่ถึงขนาดแบบ มันไม่ถึงขนาดว่ามันไม่มีทางไปอีกแล้วนะเรานะคะก็ อย่ากำหนดแบบนั้นอ่ะข้อที่6เลยค่ะพี่หมู
ข้อที่6นี่ blindly believing when your financial professional say you are going to be okay ผมว่าข้อนี้สำคัญมากนะ
ก็เขาพูดอย่างอื่นแล้วเขาก็ปลอบใจแล้วไง แต่ไม่ทันแล้วก็มันคงดีแหละ
<laughs> ผมว่าข้อนี้สำคัญมากนะเพราะว่า บ้านเราเนี่ยอาจ ถ้าพูดถึง financial professional เนี่ยบ้านเราก็อาจ จะเทียบได้กับตัวแทนประกันชีวิต
อืม
นะตัวแทนประกันชีวิตจะมีอิทธิพลแล้วก็ทำหน้าที่นี้เนี่ย
ใกล้
ได้ นะได้มีบทบาทมากในบ้านเราเพราะว่า
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยคนที่ทำหน้าที่เป็นทำอาชีพเป็น financial advisor หรือ financial professional จริง
ผู้แนะนำ คำปรึกษาเป็นการให้
มันไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ จะสิงผมเรียกว่าสิงนะสิงอยู่ในตัวแทนประกันชีวิต
จริงๆมีแต่มันเข้าไม่ถึงนะคะก็คืออาจจะอยู่ตามแบงก์ตามบริษัทจัดการกองทุนอะไรเงี้ยซึ่งคนที่จะเข้าถึงผู้แนะนำอย่างนั้นอ่ะก็ต้องมีเงินไปลงทุนถูกป่ะแต่คนทั่วๆไปอะค่ะคนทั่วๆไปที่จะมีโอกาสได้คุยกับที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ย มันมีน้อยอะคนที่เข้าหาเขา
น้อยมาก
คุยด้วยอะน่าจะเป็นตัวแทนประกันชีวิตที่เยอะที่สุดละ
ใช่ครับ
ที่อเมริกาก็เป็นอย่างนั้นป่ะที่อเมริกาเขาก็จริงๆเขาก็บอกว่าคนที่รู้ความเปลี่ยนแปลงของภาวะทางการเงินส่วนบุคคลของคน ประธานาธิบดีคนหนึ่งเขาเคยพูดอะคือตัวแทนประกันชีวิตนี่แหละเพราะมันใกล้ชิดเพราะเราเป็นคน walk in เข้าไปหาลูกค้าไงแต่คนที่จะได้เข้าใกล้ที่ปรึกษา ต้องมีระดับมีเงินลงทุนน่ะซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะหรอก
คือที่อเมริกานะวันนี้เนี่ยตัวแทนประกันชีวิตบ้านเขาเนี่ยน่าจะ น่า
พัฒนา
จะมี license ทางการเงินพัฒนาขึ้นไป
เขาพัฒนาเขาต่อยอดไปว่าไม่ได้มีแค่ product ประกันชีวิตแล้วรู้
นะ
license ด้านอื่นๆด้วยแต่ที่ประเทศไทยเนี่ยก็เกดก็เห็นด้วยค่ะว่าคนที่เข้าถึงคนที่ได้มีโอกาสพูดคุยเรื่องแผนการเงินเนี่ยคือตัวแทนอะเข้าถึงค่อนข้างจะเยอะนะคะเข้าถึงเยอะถ้าตัวแทนมีโอกาสได้แนะนำความรู้ที่ถูกต้องได้ก็ยิ่งเสริมเป็น
ใช่ครับ
option เป็นประโยชน์จริงๆอันนี้คือสำหรับ
นะแต่ข้อนี้เขาเตือนว่า
เตือนว่า
คืออะไรที่ FA Financial Professional เนี่ย เสนอหรือพูดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าถูกทั้งหมดนะคุณต้องเข้าใจด้วยว่าเขาพูดอะไรเขาเสนออะไร
ใส่ตรอง ว่ามันใช่แผนของเราไหม
ใช่ครับ
เราจริงหรือเปล่านะคะ
นะซึ่งบ้านเราเนี่ยมันตรงข้ามเลยบ้านเราเนี่ย โดยเฉพาะลูกค้าเนี่ยจะเชื่อตัวแทนถ้าเขาเชื่อแล้วนะฮะถ้าเขาเชื่อตัวแทนกันแล้วเชื่อทุกเรื่องตัวแทนพูดอะไรเชื่อหมดถ้าเขาเชื่อแล้วนะแต่ถ้ายังไม่เชื่อนี่ก็ไม่เชื่อเลยนะเรียกว่าไม่มีสมดุลเลยถ้าไม่เชื่อก็พูดอะไรก็ไม่เชื่อเลยนะแต่ถ้าเชื่อแล้วเนี่ย พูดผิดก็ยังเชื่อเลย
รักแล้วรักเลยค่ะ
ไม่ตรวจสอบ ใช่ครับนะฮะนะพูดผิดยังรักเลยอะไรเงี้ย
เป็นนี้ค่ะ ก็จะตรงข้ามกับ
นะ
EP ที่แล้วเนาะที่ EP ที่แล้วเนี่ยจะบอกว่าให้ใช้ที่ปรึกษาทางการเงิน EP นี้ก็บอกว่าถ้าจะเชื่อเขาก็ต้องมีสติในการเชื่อด้วย
คือ
คืออาจจะเพราะว่าของเรามันเป็น Product Push ค่อนข้างจะเยอะค่ะพี่หมูมันก็
ครับ
ยังไม่ค่อยได้การให้คำปรึกษาเราได้ค่าที่ปรึกษา แต่ว่าเป็นการปรึกษาที่มีสินค้ารายได้เขาเกิดจากการขายสินค้าทีนี้ก็อยู่ที่เจอคนแล้วว่าเจอคนแบบไหนถ้าบางคนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ให้คำแนะนำได้ด้วยแล้วก็มี Product ขายแต่ว่าแนะนำเป็นกลางถือว่าลูกค้ากำไรนะได้แถมคำแนะนำอื่นๆไปอีกนะคะก็ต้องระมัดระวังแต่จริงๆตอนนี้ก็ลูกค้ามีความรู้นะเขาก็ฟังนู่นฟังนี่ก็ฟังเราด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> นะคะค่ะก็มีหัวข้อ
ก็ มีความรู้แล้วก็เราสองคนเนี่ยก็พยายามช่วยที่จะให้ความรู้กับสังคมนะไม่กับลูกค้าเท่านั้นไม่ใช่กับตัวแทนเท่านั้นใช่ไหมกับสังคมด้วยกับลูกค้าด้วยนะเพราะว่าเราผมคิดว่าความรู้จะเป็นทางออกนะเป็นพัฒนาการเป็นทางออกของสังคมโดยเฉพาะความรู้ด้านการเงินนะที่เราสองคนพยายามทำกันอยู่
ค่ะก็ช่วย กันโดติสักนิดนึงนะคะว่าจะทำอะไรก็ เอ๊ะเอ๊ะนิดนึงเรามาชวนให้เอ๊ะนะคะถ้าเอ๊ะแล้วก็หาข้อมูลต่อจริงเดี๋ยวนี้ search ขึ้นมาได้อยากรู้เรื่องอะไร search ขึ้นมาแต่ว่าประเด็นคือจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินการเงินส่วนบุคคลเนี่ยต้องฉุกคิดแล้วก็ระมัดระวังรอบคอบบางอย่างมันเป็นแผนระยะยาวยิ่งแบบเป็นหนี้ใกล้ๆเกษียณไม่เคลียร์หนี้ไม่ไว้หลายเรื่องเลยที่เป็นจุดหักเหทางการเงินเนาะก็เขาบอกว่าถึงรายได้ดีรายได้เยอะแต่ถ้าจัดการการเงินไม่ได้เนี่ยเรามีช่วงพีคหาเงินแค่จำกัด ถ้าเราใช้ช่วงเวลานั้นได้ไม่ดีอ่ะเราไปสร้างหนี้เกินตัวอะไรก็ตามหรือค่าใช้จ่ายระยะยาวเนี่ยมีผลทั้งชีวิตเลยนะคะค่ะช่วงท้ายพี่หมูมีอะไรฝากไหมคะ
ก็คงจะไม่มีครับผมว่าบทความนี้มันก็เขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ6 retirement killer
แปะ ลิงก์ไว้ให้ค่ะ
นะฮะ
ขอบคุณพี่หมูนะคะสำหรับบทความดีๆวันนี้มา2 EP เลยนะคะแล้วก็
ครับผม
เรากลับมาพบกันใหม่นะคะ EP หน้าแล้วก็จะมีอะไรมาฝากอีกก็ติดตามกันต่อไปนะคะ
ครับ ครับได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด EP ใหม่ๆนะคะ ท่านสามารถติดตามในรูปแบบของ podcast ได้ทาง Spotify Podbean Google Podcast Apple Podcast โดย search คำว่าเกตพิชยาพัฒน์เงินทองต้องวางแผนค่ะ ท่านที่ชอบอ่านบทความนะคะ ก็สามารถติดตามได้กันใน Blockdit ค่ะ search คำว่าเงินทองต้องวางแผน และพบกัน EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ